สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน 2566 นะครับ วันนี้ข่าวแรกก็ไปดูที่ราคาน้ำมัน WTI กันเลยนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยนะครับ น้ำมันเนี่ยได้ขึ้นมากว่า 2% นะครับ แล้วก็ได้แรงหนุนจากที่อิรักเนี่ยสนับสนุนให้กลุ่ม OPEC+ นะครับ ปรับลดอัตราการผลิตน้ำมันลงอีกนะ ก่อนการประชุมในช่วง 2 สัปดาห์ข้างหน้านี้ แต่ว่าเมื่อพิจารณาตลอดทั้งสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ราคาน้ำมันเนี่ยร่วงมากกว่า 4% เลยนะครับทีเดียวเพราะฉะนั้น ฮิโรกินะครับคิคุกาวะเนี่ยนักวิเคราะห์จากบริษัท NS นะ Trading กล่าวว่า นักทุนเนี่ยมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอุปสงค์น้ำมันนะที่ชะลอตัวลงในทั้งสหรัฐและก็จีนนะครับขณะเดียวกันนะครับนักลงทุนลดการคาดการณ์นะครับเกี่ยวกับผลกระทบของความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่จะมีผลต่ออุปทานน้ำมันนะครับในตลาดโลกก็ทำให้นะครับตอนนี้ราคาน้ำมันก็เริ่มลงต่อแล้วนะครับคาดว่านะครับราคาก็จะลงไปที่แนวรับประมาณ 68.3 นะครับ แต่บางครั้งเนี่ยคิดว่ามันจะมี จุดที่ทดสอบอยู่นะครับ อาจจะไปไม่ถึงก็ได้นะครับอยู่บริเวณ 73.6 แถวๆนี้นะครับ เป็นด่านแรกที่ราคาจะลงมาครับบริเวณนี้ถ้าเกิดว่าไม่หลุดแนวนี้นะโอกาสก็ เด้งขึ้นเนี่ยก็มีค่อนข้างสูงนะครับ หรือถ้าเกิดว่าลงมาแรงๆเลยนะครับเด้งแล้วแต่ว่าไม่ผ่าน 77 นะครับก็จะลงมาตามเป้าหมายเดิมนะครับ ทีนี้ไปดู ทองคำกันสักนิดหนึ่งนะครับ เช้านี้นะครับก็เปิดนะเปิดลงไปนะครับแล้วก็คาดว่าจะลงได้อีกเล็กน้อยนะครับเพราะว่าใน Time Frame Day เนี่ยนะครับมี Demand Zone อยู่นะครับบริเวณ 1930 นะครับจนถึง 1908 นะครับโดยประมาณนะครับก็รอให้ราคาลงมาทดสอบก่อนนะครับบริเวณแถวๆนี้นะเป็นแนวต้านเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นแนวรับใหม่ก็ใกล้ๆเคียงแล้วนะครับบริเวณ 1930 ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดโอกาสที่เราจะบายกลับขึ้นไปได้นะครับส่วนแนวทดสอบนะใน time frame 1 ชั่วโมงคาดว่าจะขึ้นมาบริเวณ 1954 นะครับ ถึง 1958 แต่บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ถึงนะครับอาจจะขึ้นมาแค่ 1945 ก่อนแล้วก็ค่อยลงไปก็ได้อันนี้เดี๋ยวต้องดูทีหนึ่งว่าแรงขายหน้างานเป็นยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูปอนด์กันสักเล็กน้อยนะฝั่งยุโรปนะตอนนี้ก็อยู่บริเวณแนวรับนะฮะอันนี้ก็ที่คาดการไว้คราวที่แล้วเนาะว่าราคาเนี่ยจะลงมาบริเวณแนวนี้นะครับแล้วก็จะขึ้นไปบริเวณ 1.2513 นะครับบริเวณนี้ก็เป็นโอกาสที่เราจะเข้าบายได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาอยู่แนวรับพอดีเลยนะครับโอเคสำหรับรายการสรุปข่าววันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ